ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะโอ้ยครึ่งชั่วโมงก็จะได้ ตัวหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันสแตนเลสทั้งอันเลยเนี่ยทั้งแต่น็อตเนี่ย แม้แต่น็อตก็ยังสแตนเลสเนี่ยสแตนเลสหมดเลยนะครับเนี่ยสแตนเลสอย่างดีเลยเนี่ยตัวนี้ตัว กายถังอย่างดีเลยชั้นหนึ่งสแตนเลส น็อตก็ยังเลสเนี่ยนะเนี่ย ดูหัวน็อต หัวน็อตเป็นสแตนเลสหมดเลย เป็นตัวนี้ เหล็กดีมากเลยนะเหล็กนี้ ประมาณครึ่งกิโลได้เหล็ก น้ำหนักดีมากเลยนี่ด้ามก็งามสวยนี่ รับรองซื้อไปไม่ผิดหวังใช้ ยิงปลาสบายเพราะว่ามันยิงนกได้ยิงปลาได้อันนี้ยางยิงนกมีให้2ชุดแล้วก็ มียางยิงปลาให้อีกชุดหนึ่ง นี่ยางยิงนก2ชุด แล้วจะหายางยิงปลาให้อีกชุดหนึ่งอยู่ในกล่อง <laughs> อยู่ในกล่องครับเนี่ยโอเคจ้ะ ขอบคุณนะครับ